จังเลยขนนุ่มจัง นี่ขนขานุ่ม
<laughs> แมวเอาแมวขาว อ้าว แกก็เออ แมวขาวเอามาฝากเขา มีคนเอามาทิ้ง อ้า
ให้หนู
<laughs>
จับเอาไว้ จับเอาไว้นะ มันวิ่งไป
วิ่งไปแล้ว มันจะวิ่งไปหาแม่มันแล้ว วิ่งไปหาแม่มันแล้ว ตัวนู้นไปแล้ว อ้าว วิ่งไปอีกแก วิ่งไปอีกแก
แม่หนูไม่เห็น
เอาจับมาตัว
แม่หนูไม่เห็นวิ่งเลย
อ้าว
แม่หนูไม่วิ่งเลย
<laughs> มันจับไม่ได้ มันวิ่งกระโดดกระเต้นแต่เว้ย
แม่หนูไปแล้ว มาไว้นี่
เออ เอา เดี๋ยวให้แมวใหญ่ไปจับมา เดี๋ยวให้แมวใหญ่ไปจับมา ไม่ต้องเอาขึ้นข้างบนลูก ไม่ต้องเอาขึ้นข้างบน มันจะตก เออ นี่เล่นข้างล่างนี่ แม่หมอก็รอดตาย นี่เดี๋ยวใหญ่เขาก็ให้เองเอาไปเลี้ยงอะไรเนี่ย มาเร็ว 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 เอาแม่มันออกมาได้ไม่ได้หรือ ไหน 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 โอ้ยเนาะ มันวิ่งหนีเนาะ มันวิ่งเร็วจนเว้ย ไอ้ตัวนี้ก็จะไปแล้วเด้อ ตัวนี้ก็จะไปแล้ว
เอามาไว้นี่
ไปอีกแล้ว จับไม่ได้ดอก เด็กน้อยน่ะ มันกระโดดแรงกันเว้ย
เชื่อดู แต่คอยดูมันกระโดดเป็นนะ
<laughs> หัวทิ่มหัวตำ
แต่อย่าเพิ่งนะ
เออ อย่าไปคั่นมันแรงหลายลูก เดี๋ยวมันก็ขี้แตกขี้แตนอีก
เชื่อดู
เอาตัวนั้นก็เอามา เอามันจะอยู่ให้แกไหม แกต้องจับไว้เด้ ตัวนั้นมันวิ่งไปหาแม่มันเด้นั่น
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ดูดู ขา ดูตัวเข่งปึงเลยนั่น <laughs> เด็กน้อยก็แมวเนาะ ห้ามเอาไป อะไรนะ มือไปเกาจมูกหรืออะไรนะ เล่นแมวเสร็จแล้วต้องไปล้างนะ อย่าไปหอมมัน ไม่ได้
เธออยากไปเล่นบ้านฉาไหม อยากดู เฮ้ย เธอดู
เออ เอาแม่มา แม่มาแล้ว แม่ เอาแม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาก็ไม่อยู่หรอก <laughs> ไปละ ช่างมันเถอะยาย